สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาสั่งพระ อาจารย์ชวน วัดเขาแก้ว จังหวัดอ่างทองนี่นะครับบริการหลังการขาย นี่ครับเหรียญอาจารย์ชวนแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันอีกสักพักหนึ่ง นี่ครับ บริการหลังการขาย ยอดมากเลย โอนเงินแล้ว ส่งของแล้วปุ๊บ หายเงียบไปเลยครับ ตั้งแต่วันพฤหัส ไม่มีการ ตามของตามพัสดุ ผมไม่แนะนำนะ อย่างเงี้ยทำอย่างนี้ผมไม่แนะนำนะ ไม่ตามพัสดุให้ลูกค้า ให้ลูกค้าตามพัสดุเองอะ่ะ อันนี้เป็นเฟซแฟนเขานะครับ แฟนเขาขาย ซื้อแล้วทิ้งเลย ไม่ตามของให้ไม่ตามอะไรให้เลย ของได้ไม่ได้แล้วแต่ท่านเลย ต้องขอขอบพระคุณมากครับ ที่ทำแบบนี้ให้ นี่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ชวน เดี๋ยวเราไปดูคลิปแกะกล่องกันอีกสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ขายให้ปุ๊บ คุยได้ปุ๊บ โอนเงินให้ปั๊บ หายเลยครับ หายเขาเก็บเมฆเลย ไม่ตามพัสดุไม่ตามอะไรให้เลย นี่ครับ เขาชื่อนี้ นี่นะครับ เนี่ยวันพฤหัสเนี่ย เห็นปะ ผมคุยไปเนี่ย เขาไม่ตามอะไรให้เลยนะ เขาไม่ตามนะ พี่ดูในคลิปนี้แล้วกัน เขาไม่ตามให้เลยนะ โอนเงินให้ปุ๊บ หายเขาเก็บเมฆเลย ไม่ตามอะไรให้เลย นี่ครับ เขาบอกว่าเป็นพระที่เขาเหมามา อันนี้แฟนเขาไม่ตามงานให้เลยนะ ไม่ตามให้เลยนะ นายสิทธินนท์ท่าพริกอะ่ะ นี่นะครับ100 กว่าบาท เขาเก็บเมฆเลย ค่าพระ70ค่าส่ง60น่าใช่นะ ค่าส่ง60หรือ50ผมไม่แน่ใจนะ แต่เขาไม่ตามงานให้เลยนะคนเนี้ย แฟนเขาเนี้ย คนทักมาหาผมอะทักมาหาตามให้โอนเงินอะมี2 คน คนนี้1 คน เขาบอกว่าโอนเงินให้แฟนเลย นี่นะ นี่นะไม่ตามงานให้เลย โอเคงั้นเดี๋ยวผมจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปตัดต่อตัดคลิป แกะกล่อง สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาแกะพระอีกเหมือนเดิม คุณ สิทธินนท์ท่าพริก นี่นะครับ เขาส่งมาให้ผม เป็นหลวงพ่อชวน โอ้โห ทำไมแกะง่ายจังวะ แกะง่ายมากเลย นี่ครับเป็นหลวงพ่อชวน วัด อาจารย์ชวน วัดเขาแก้วอำเภอ แสวงหา จังหวัดอ่างทอง นี่นะครับ นี่ครับเหรียญอาจารย์ชวน นี่นะครับเหรียญอาจารย์ชวนเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาส่องดูเลขกัน นี่ครับเหรียญอาจารย์ชวน มองเห็นเส้นผมตาคมชัด ตรงหูเป็นแบบนี้ นะครับตรงหู ตรงกระหนก นี่นะครับ เหรียญอาจารย์ชวนนะครับอันนี้เหรียญอาจารย์ชวน อันนี้ส่องทางด้านหลัง นี่นะครับแบบนี้ มีเลขโค้ดด้วยนะครับ2343นี่นะครับ แบบนี้ นี่ครับเหรียญอาจารย์ชวน วัดเขาแก้ว เดี๋ยวเราจะไปหาที่เช็คกัน คนที่เขารู้จริง นี่ครับ เหรียญอาจารย์ชวนนะครับอันนี้เหรียญอาจารย์ชวน วันนี้ก็ได้แกะกล่องพระอาจารย์ชวนกับพระหลวงปู่โต๊ะ2 องค์ นี่ครับ พระปลดหนี้ซึ่งได้ถ่ายวิดีโออัพโหลดลงไปแล้ว อันนี้เหรียญอาจารย์ชวน เพิ่งได้